วันนี้นะคะ อากาศดี Ladda พามาเดินชมตลาดนัดนะคะ เขาเริ่มเก็บกันแล้วค่ะ วันนี้มาช้านิดนึงนะคะ ตลาดนัดขายของเก่าที่เมืองเบวิกนะคะ โอ้ วันนี้ไม่มีอาหารไทยสักเจ้าเลยค่ะ เราไม่มาซะงั้นแหละ ไม่มีดนตรีนะคะ มีอาหารนานาชาติ จริงๆ เราลงชื่อไว้แต่ว่าไม่ได้มาค่ะ คนไม่เยอะนะคะ คนเงียบๆ คนเงียบๆ นะคะ เรามาช่วงเย็นค่ะ โอ้ ตัวใหญ่มากค่ะ ตัวใหญ่มาก อุ้ย ตัวใหญ่มาก <laughs> น่ากลัว ก็มีขายน้ำผึ้ง ขายไม้หอมนะคะ ขายเสื้อผ้ามือสองนะคะ แล้วก็มีอาหารบ้างเล็กน้อย อาหารเป็นของฝากลักษณะนี้ค่ะ เป็นของฝากนะคะ จริงๆ เราลงชื่อไว้แต่ไม่ได้มา นี่ค่ะ นี่หินนะคะ หินแกะสวยงามค่ะ นี่ค่ะ ตลาดขายของเก่านะคะ ของใหม่ก็มีแล้วแต่เขาจะทำนะคะ อันนี้เป็นแว่น นี่เป็นแว่น สามอัน หนึ่งอัน 40 สามอัน 100 นะคะ แว่นกันแดด แล้วก็มีเสื้อผ้าด้วย แว่นสายตา หนึ่งอัน 40 วันนี้ตลาดเงียบเหงานะคะ คนไม่ค่อยเยอะ มีแต่แม่ค้าค่ะ ไฮ <laughs> ดูค่ะ เขาทำสวยมากนะคะ ทำจากไม้นะคะ 950 โครน เอาเศษไม้นำมาประดิษฐ์ประดาให้มันเป็นใช้โชว์ได้นะคะ 950 ไม่ใช่ถูกนะคะ นี่ค่ะ มีขายเสื้อผ้าด้วย หนึ่งชิ้น 400 นะคะ ผ้าเกี่ยวกับนี่ ไฮ ลูลี่ ลูลี่ นี่ค่ะ เป็นเครื่องหนังนะคะ หนังทำจาก ปลาชิ้นนะล่ะ Skinn ใช่ไหม Du lager selv?
Skinnklær som jeg gjør om.
Ja, jeg husker deg. Du er Porsgrunn, eller? Du bor Porsgrunn, eller?
Og på Korvetten.
อ๋อ ja. Veldig fin. Jeg tror jeg kjenner deg. Veldig fin, ja.
Fin fin. Kunder rolig เหรอ I dag har kunder mange kunder komme hit
Ja, jo da.
โอเค
Men lite salg.
โอ้ค่ะ Ja, ja, ja.
Ikke noe å skryte av.
Ja, fin.
Ja, det er skinn.
Ja.
Det er det.
เขาทำสวยนะคะ เขาบอกว่าลูกค้าไม่ค่อยเยอะ ขายไม่ค่อยได้ นี่ก็เหมือนกันค่ะ นี่ก็จากพวกนั่นจากไอ้ทำเองนะคะ ถักทอทำเองนะคะ
ไว้ใช้ในฤดูหนาวค่ะ
ตลาดนัดเมืองเบวิกค่ะ นี่เขาทำเองทำจากพวกที่เขาถักทอเองทั้งนั้นเลยนะคะ ไว้ใช้หน้าหนาวนะคะ เพราะหน้าหนาวกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ ดูค่ะ นี่ก็เป็นร้านขายของเก่า ร้านของมือสองนะคะ Hei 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 นี่ค่ะ ก็มีของเยอะแยะเลยนะคะ ของน่ารักน่ารัก 20-30 คนแล้วแต่ค่ะ มีรูปด้วย
50 kroner stykket.
แบบที่โอ้ยมันเนียฉัน โอ้ยโอ้ยมาใกล้ฉันจัง กลัว <laughs> ตายตายตายแล้ว ฉันอุตส่าห์หนีมาอยู่ข้างหลังไม่รู้ตัวเลยค่ะ <laughs> โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว อันนี้ที่คาดผมนะคะ ที่คาดผมสวยๆ คนน้อยค่ะ วันนี้คนน้อย แม่ค้าบอกขายไม่ค่อยได้ คนน้อยนะคะ อันนี้ก็ขายไวน์ขายไวน์โอ้ถ้าเรามาก็ยังจะพอขายได้บ้าง แต่เราไม่ได้มานะคะ เราลงชื่อแล้วไม่มีตัวช่วยค่ะ ตัวช่วยไม่อยู่ก็เลยว่าจะขายอาหารไทยก็ไม่ได้ขาย ไม่มีคนขายสักเจ้าเลยค่ะ เสียดายจัง โอ้ยเสียดายเสียดาย เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นเสื้อผ้าเกี่ยวกับลูกผ้าเสื้อผ้า ดูค่ะ ดูที่ตัวนี้สวยมากเนี่ยเห็นไหมเอ้ยกระรอกน้อยสวยมาก Den er fin. Veldig fin.
Det er 970
750ค่ะ กระรอกน้อยตัวนี้ ของจริงนะคะ ของจริง
2
ของจริงเลยกระรอกน้อย
260.
ไก่ นี่100กล่องใส่อะไรไม่รู้ใส่ของกระจุกกระจิกนะคะ
Jeg kan ikke ta.
พาชมตลาดนัดนะคะ วันนี้ตลาดนัดขายของมือสองค่ะ โอ้ยนาฬิกานี่สวยนะคะ 350นี่สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะพาชมของมือสองนะคะ สวยงามค่ะ นี่ก็เป็นร้านขาย ขนมปังนะคะ ร้านขายขนมปัง แล้วก็ขายพวกไอ เนี่ยพวกขนมปังต่างๆ ขนมปังต่างๆนะคะ แล้วก็มาร้านขายเสื้อผ้ามือสอง Adidas นะคะเนี่ยของมียี่ห้ออยู่มีราคา เดี๋ยวดูหน่อยมีอะไรใหม่คะ กระเป๋านี่เท่าไหร่เนี่ย มีกระเป๋าด้วยนะ นี่สวยๆนี่ Michael Kors ด้วยค่ะ200 200นะคะใบนี้ ของมียี่ห้อค่ะ Hi Hi มีเตาแก๊สด้วยนะคะ เตาแก๊สด้วยนี่ ถังแก๊สด้วย ถังแก๊ส แล้วก็มา นี่ ของถักเอง Hi เห็นไหมคะ ถักเองกับมือเลยค่ะ ฟิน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 เนี่ย เห็นไหมคะ เขาเองนะทำเองนะคะ เนี่ยทำเองเลย ทำไปหน้าหนาวแกก็มานั่งขายเองนะคะทำเองขายเองค่ะ อันนี้ขายพวกกระจุกกระจิกกระจอกกระแจกอะค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ50 คนนะคะ น่ารักน่ารัก นี่ก็เป็นพวกที่ครีมทาหน้าเกี่ยวกับไอ้นั่น ฮัลโหลฮัลโหล โอ้มังเงี้ยเลยมังเงี้ยเลย เป็นครีม ครีมนะคะ นี่ก็ถักเองเหมือนกันเขาจะนั่งถักไปอะไรไป นี่เป็นรองเท้าค่ะ รีมาไรมา พาชมตลาดนัดวันเสาร์ค่ะ นี่เป็นเสื้อผ้านะคะ อันนี้เป็นของมือสอง แต่ว่า สภาพโอเคอยู่ อย่างชุดนี้น่ารักค่ะ ชุดหมีน่ารัก นี่ก็ร้านขายหนังสือนะคะ นี่รูปคุณนายนี้ นี่เป็นร้านขายหนังสือ ขายนี่ช้อนเขาก็เอามาขายกันนะคะ Solid บอน นี่ขายหนังสือเก่าๆ เป็นหนังสือเป็น รูปเก่าๆนี่ค่ะ มี story ค่ะ เขาจะเอา story มาขายกัน นี่ปลา ภาพวาด เขียนลงบนไม้นะคะ สวยงาม สวยค่ะสวย มีร้านเดียวค่ะ มีแค่ร้านเดียวขายแค่บัฟเฟลกับน้ำกับบูธเฉยๆ โอ้ย เสียดายเหมือนกันแหละ ถ้าเราขายเนี่ยขายดิบขายดีเลยค่ะ ไม่มีใครขายอาหารไทยเลย มีบัฟเฟล เสียดายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราไม่มีตัวช่วยก็เลยมาไม่ได้ ตอนแรกเราแจ้งชื่อไว้ว่าจะขายอาหารไทยนะคะงานนี้ แต่ว่าเราไม่มีตัวช่วยค่ะ แล้วก็หัวเข่าไม่ค่อยดีปวดขาก็เลยขายไม่ได้ค่ะ ก็เสียดายอยู่นะคะ ไม่มีใครขายอาหารให้เขาทานกันเลยอะตลาดนัดฝรั่งมือสองค่ะ นี่ก็มีเสื้อผ้าด้วยนะคะ มีรูปภาพนี่ลอนดอนค่ะ รูปภาพลอนดอน แล้วก็เสื้อผ้ามือสองนะคะ หน้าหนาวก็มาขายกัน ยีนตัวนี้สวยอยู่ค่ะ เสื้อผ้าอยู่ นี่ก็เป็นของพวกเครื่องเงินนะคะ เครื่องเงิน เครื่องเงินสวยๆ ฟีนเนี่ย เห็นไหมคะ เครื่องเงินสวยมาก เป็นแหวน เป็นแหวน เป็นช้อน เครื่องเงินนะคะ อันนี้เป็นเงินนะคะ เงินนี่เห็นไหมเงินแท้ 1,000 โครนนะคะ 750 800ค่ะ ไม่ใช่ถูกนะคะ เงินที่นี่ เมืองเบวิกค่ะ จะมีเรือใบจอดอยู่มากมายนะคะ นู่นบ้านบนเขาสวยงามค่ะ ตลาดนัดฝรั่งมือสองค่ะ อากาศดีคนออกมาเที่ยว โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พามาชมตลาดนัดมือสองฝรั่งค่ะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Ladda ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำงานชิ้นต่อไปค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ